อ่ะสวัสดีท่านผู้ชม theREPUBLIC
อะไรนะ
ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม theREPUBLIC ด้วย
โจ๊กว่าอะไร
บิ๊กโจ๊กบอกว่า
นะท่านผู้ชม
อ่าทนายตั้มเป็นคนขี้อวดป๋าเห็นด้วยเห็นเห็นด้วยไหม
คือจะบอกให้เรียนอย่างนี้นะครับ บิ๊กโจ๊กท่านจะสนิทกับใครอ่ะ ก็เป็นสิทธิ์ของท่าน ท่านจะสนิทกับทนายทนายตั้มมันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ ผมจะไปห้ามใจคนได้ยังไงล่ะท่านจะไปสนิทไทยมันเป็นสิทธิของท่านเออผมก็เชื่อว่าท่านก็คงจะพูดอย่างนี้ว่าทนายตั้มเนี่ยถ้ามันทำผิดเช่นมันไปทำมาตราหนึ่งร้อยทับสองไปช่วยเหลือใครนะที่ท่านที่ไม่รู้จักกันผมก็จับ ผมต้องขออนุญาตจับอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่อ่าบิ๊กโจ๊กพูดอยู่แล้ว นะครับดังนั้นจะขี้อวดหรือจะอะไรมันก็เด็กนั่นแหละครับผมไม่อยากจะไปพูดถึงมันราคาที่พูดมันชักจะน้อยลงไปทุกที นะครับ
มาหน้าเปิดหน่อยนะครับ มีกล้องหลังด้วยครับ
กว้างกว้างกว้างทุกคน
มาต้องเข้ามาต้องเข้า
นี่แหละพอแล้ว
เดี๋ยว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  อ่ะนี่มา
ป๋าชกหลังไหมป๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอ action หน่อย
ทำไมครับคือผิวปากนี่คือชิวๆนะครับป๋าเลย
เรียกหนู
เอาเรียกหนู
เรียกหนู
ป๋าเรียกใหม่ป๋าเรียกใหม่ ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เรียกหนูเรียกหนู
นี่ก็คือ ให้สื่อบันทึกภาพนะครับแต่ถามว่าจริงๆอยากให้คุณ
ขอบคุณครับโอเค โอเคอย่าลืมนะผมทำเพื่อประเทศชาตินะครับ ผมเกลียดยุ่งเรื่องไอ้เด็กๆมานั่งทะเลาะกับเด็กดังนั้นเรื่องนี้ผมทำให้กับการเมืองกับประเทศชาติ ทุกคน ที่ได้เงิน ผมจะมาแจ้งกกต กกตก็ต้องมีหลักฐานเพียงพอเพราะเขาเป็นข้าราชการจะให้เขาไปจับคนซีซัวโดยที่ไม่มีหลักฐานมันก็ไม่ได้สู้ไปก็หลุด ดังนั้นหลักฐานต้องครบครับ ผมถึงจะให้เงิน ไอ้เงินที่ผมให้ก็เป็นเงินส่วนตัวผมเพราะผมทำไมเพราะผมเป็นเศรษฐี ผมเศรษฐีผมรวย ทำไม เออ ดังนั้นถ้าพี่น้องรับแค่สามพัน ผมให้สามหมื่นเนี่ย แล้วจะไปเอาทำไมสามพันดังนั้นรับสามพันก็รับไว้รับเสร็จแล้วเอาข้อมูลมาบอกผมหลักฐานครบมีผู้รับมีผู้จ่ายมีสลิปการโอนมีคลิปถ่ายจบเรียบร้อยรับสามหมื่นศาลยังไม่ต้องลงหรอกครับ โอ้สนุกจะตาย สามพันเอาไปทำไมเอาสามหมื่นชูวิทย์ดีกว่าสามพันก็รับไปด้วยได้เป็นสามหมื่นสาม ขอบคุณครับ เออแล้วนะ
เกิดอะไรขึ้นป๋า
หนูหนู
อ๋อหนูเหรอ
เนี่ยแม่งมาถึงกกตเลยนะเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวดูว่ามีหนูหรือเปล่านะท่านผู้ชม
มึงติดกลับแล้วมึงติดกลับแล้วมึงตายแน่มึงตายแน่ ขอบคุณนะครับ
อ่า คุณชูวิทย์จะยื่นเอกสารหลักฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมครับ อ่า สิบเท่านะท่านผู้ชมฮะ ถ้าท่านผู้ชมมี หลักฐาน
เอ้ยบ้า
ก็สามารถ
อยู่ชอบอยู่ตามซอกนะ
ส่งมาให้คุณชูวิทย์ได้นะท่านผู้ชมฮะ สิบเท่าเลยนะ รับ สองพัน
เอ้ยเปิดหน้าชกกันดีกว่า
ก็ได้ สองหมื่น รับสามพัน
ชกกันแบบลูกผู้ชาย
ก็ได้ สามหมื่นนะท่านผู้ชม
อย่าไปใช้เด็กๆบอกใครก็แล้วแต่เถอะนะอ่า เพราะเมื่อวานนี้ ผมได้เจอบุคคลสำคัญหลายคน
ครับป๋า
ที่มาให้ข้อมูลผมแต่ผมก็ไม่จะห่วงอะไรหรอกครับเพราะว่ามันไม่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองผมไม่ไปใช้หรอก ดังนั้นไอ้คนที่กลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องโทรมาหาผมไม่ต้องโทรไปหาลูกผมไม่ต้องโทรไปหาใครทั้งนั้น ตราบใดที่ จะชนกับผมเนี่ย เปิดหน้าชนครับ จะเป็นศัตรูก็เป็นศัตรูวันตาย ผมไม่มีเคลียร์ครับ
ป๋าขับรถแดงไหม
ไม่ต้องแล้ว จะไปกินข้าวแล้ว
กินข้าวนะ
พอแล้ว
ว่าตอนนี้เรื่องเรื่องเรื่อง
เออเออเออ ใช้ชูวิทย์ น้อยๆหน่อยนะแต่ใช้นานๆอย่าใช้เยอะนะใช้เยอะเดี๋ยวชักไม่ไหวนะ
อ่า
นะเมื่อกี้เขาดูเขาก็บอกแล้วหกสิบเป็นผู้สูงวัยแล้ว
โบราณต้องปักชื่อไว้ตรง
ยังไงก็ชื่อนี่ไง
แสดงอะไรนะ
เนี่ยเอานี่แสดงถึงการต่อต้านกัญชาเสรี เป็นการต่อต้านเป็นการรณรงค์ และไปที่ไหนเนี่ย ผมก็บอกว่าผมไม่มีเบอร์ไม่มีพรรคแต่ผมเนี่ยเอาความห่วงใยมาฝาก แล้วใช่ไหมล่ะทุกวันนี้ ผมจะบอกคุณให้นะผมยังไม่ได้เปิดเผยเรื่องสำคัญของเรื่องกัญชา คุณรู้ไหมราคากัญชาไทยเท่าไหร่และราคากัญชานอกเท่าไหร่และกัญชานอกอเมริกาเอาเข้ามาได้ยังไงอันนี้เดี๋ยวขอเป็น part ถัดไปนะจะต้องตีเหล็กเมื่อร้อนร้อนร้อนตอนนี้มันเข้าโค้งสุดท้ายเริ่มวันที่หนึ่งนะครับป้ายจะพรึบ
บอกพี่น้องประชาชนอีกทีได้ไหมครับที่คนที่อยากจะมา เปิดเผยความจริงแต่เขากลัวครับ
คืออย่างนี้ครับ ผมเรียนให้ทราบว่าอย่างสระแก้วเนี่ยคนที่ดูแลเนี่ยนะก็เป็นทหารเป็นร้อยเอกนะครับมีคดีฆ่ามีคดีเฉือนคนนะครับศาลอุทธรณ์ตัดสินคดีประหารชีวิตแล้วแต่ก็ยังเดินตามนะครับคอยดูแลให้พักพักหนึ่งที่ สระแก้วผมเรียนให้ทราบอย่างนี้พี่น้องครับ ผมเข้าใจคนบางคนอาจจะโอ๊ยไม่เหมือนชูวิทย์อ่ะผมเข้าใจพี่น้องกลัวไปเถอะครับแต่ผมเนี่ยจะปกป้องท่านเอง ถ้าท่านเชื่อผม ท่านไว้ใจผม ผมไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนดูในอดีต ไอ้สกายคนสิงคโปร์ก็กลัวแล้วเป็นไงทุกวันนี้เข้าออกเมืองไทย สบายใจ และก็อีกหลายคนผมปกป้องพยานผมในสมัยตู้ห่าว ไม่มีปัญหานี่ครับคนที่จะเข้าไอ้ตู้ห่าว เห็นไหมครับดังนั้นสิ่งที่ผมทำในวันนี้พี่น้องที่รับเงินมาแล้วไปเจอผู้มีอิทธิพลบรรดาผู้สมัครสสต่างๆอย่ากลัวไอ้ผู้มีอิทธิพลต่างๆเหล่านั้นอิทธิพลมันน้อยกว่าผมทั้งนั้นแหละครับไม่มีใครที่มีอิทธิพลมากกว่าผมผมยืนยันได้ว่าผมจะใช้อิทธิพล และดำเนินการไปตามกฎหมายผมนำมาให้กกตเห็นไหม พยานคนนั้นก็ไม่ได้มาชื่อไม่ได้ปรากฏเห็นไหมเขาไม่เดือดร้อนเห็นไหม ผมปิดหมด ผมรู้ว่าผมจะเล่นยังไงเพราะฉะนั้นเรียนไปถึงพี่น้องเหนือใต้ออกตกที่รับมาแล้วก็รับไปเถอะครับแต่ถ้าอยากจะรับเพิ่มอีกสิบเท่า ชูวิทย์ครับ
ครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับ
เจอแน่มึงเจอแน่ยิ่งใกล้เลือกตั้งแล้วก็โอ้โห ชื่อโอ้โหเยอะเลยละ
ป๋าไม่มีข้อมูลการซื้อเสียงโซนอีสานบ้างเหรอ
โอ้โหอย่าให้พูด
มีมีพรรค
เปรียบ
พรรคอื่นที่
แต่คุณต้องเข้าใจนะมันต้องชัดไง
อ๋อ
ถ้ามาแบบไม่ชัดเนี่ยผมเอามาเปิดกูก็จะด่าผมว่าไอ้พวกนั้นก็จะไอ้จัดฉากเฮ้ยอย่างนี้กูโอนให้ไม่ได้นะ กูโอนให้ไม่ได้นะกูจัดไม่ได้นะ
เปิดเผยได้ไหมครับว่าพรรคไหนบ้างที่ยังที่มีอยู่ในมือตอนนี้ที่สุ่มเสี่ยงนะครับ
เออครบหมดครับพรรคใหญ่ๆครบหมดผมเรียนให้ทราบอย่างนี้แล้วกันนะครับ ในภาคใต้เดิมเป็นเสาไฟฟ้าลงก็พรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วเจอรวมไทยแซะหมดนะครับประชาธิปัตย์รวมไทยนะครับโอกาสจะได้เยอะนะครับ สอดแทรกมาก็คือพรรคภูมิใจไทย อีสานคุณรู้อยู่แล้วคือมีทั้งหมดนะโดยอสมเป็นคนเดินนะครับมีการใช้อสมในการทำงานผมพูดอย่างนี้เอาเท่านั้นก่อนนะครับเพราะประเด็นหลักมันอยู่ที่นั่นแล้วนะครับเดี๋ยววันไหนเจอกันอีกไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวมีอีกเยอะ ไปไปกินข้าวก่อน
เนี่ยป๋าคนคนบุรีรัมย์บอกรอป๋าอยู่
ขอบคุณครับ รอก่อนเถอะมันต้องโค้งสุดท้ายเข้าใจไหมแล้วต้องเป็นเวียดกงเป็นกองโจร
มันกำลังสะท้อนอะไรครับ
แล้วถ้าไปพูดเยอะๆมันสะท้อนถึงความล้มละลายของประเทศไทยประเทศไทยมันล้มเพราะประเทศไทยมันราคาถูกเกินไปนี่สมมุติแล้วกันนะผมเป็นนายทุนสิงคโปร์นายทุนต่างชาติเฮ้ยไอ้ห่าได้ร้อยคนกูจ่ายสามสิบ
มันกำลังสะท้อนอะไรนะตอนนี้
สามพันบาทร้อยคนกูจ่ายแค่สามพันล้านเองอะไม่ถูกไปเหรออะก็แสดงว่าถ้าเกิดกูจะซื้อแค่สองร้อยกูใช้เงิน หกพัน ล้านเอง น้อยมากครับ งบประมาณของบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมีเป็นแสนล้าน มีเป็นแสนล้านดังนั้นการเมืองเนี่ยถึงเน่าไงถึงเละไง แล้วมันมีทางแก้ไหมมันไม่มีหรอกครับเพราะพวกนี้คุณเห็นไหมมาหน้าแต่ละคนทุกวันนี้โอ้โหหน้ามันหิวเหลือเกินไม่รู้หิวอะไรไม่ใช่หิวข้าวนะมันหิวอำนาจมันหิวอำนาจเหลือเกินอยากจะมาเป็นสสอยากจะมาเป็นรัฐบาลอยากจะบริหารให้นู่นให้นี่ซึ่งคุณต้องเข้าใจว่าบุคคลต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่มาเสนอตัวเนี่ยล้วนน่ากลัวทั้งนั้นนะ เพราะมันซื้อมา ตัวเองอะถูกซื้อมานะแล้วเมื่อตัวเองซื้อมามันก็เอาเงินพรรคอีกพรรคไม่ให้แม่งเอามาแฉเลยนะกูจะปลดป้ายออกนะถ้ามึงไม่ให้เงินกู อ่ะไอ้เหี้ยตลาดหายไปแล้วเว้ย
ท่านผู้ชมครับก็
พี่รู้แล้วคุณรู้ไหมว่าคุณรู้ไหมว่าผมจะไปหาเสียงที่ไหน ผมนั่งคิดตั้งนานนะปรากฏว่าไม่เจอทีเด็ดไม่ต้องเหนื่อยนะไม่ต้องไปถึงสะบ้าย้อยแล้ว โรงพยาบาล แม่งโรงพยาบาลนี่เพียบมาแต่เช้าหกโมงมาเพียบเลยและทุกคนเห็นด้วยกับผมหมดทั้งหมอพยาบาลคนไข้ไม่เอากัญชาหมด ไปเลยโรงพยาบาลพระมงกุฎไปเลยโรงพยาบาลศิริราชไปโรงพยาบาลจุฬาไปเลยโรงพยาบาลมหิดลรามาโอ้ เพียบอะ ดังนั้นถูกที่ถูกเวลาไปเช้ากว่าคนเยอะขนาดที่จอดรถไม่มีที่จอดเที่ยงนี่ล้นเลยนะแล้วทุกคนนี่โอ้โหเอาหมดเพราะอะไรไม่เอากัญชาไม่เอากัญชาเนี่ยป่วยนี่ไม่สบายไม่เอาพรรคนี้ไม่เอาพรรคนี้ทุกคนเห็นด้วยหมดดังนั้นโรงพยาบาลเนี่ยไอ้บอกไปนี่ไอ้พวกพรรคการเมืองนี่แม่งเดี๋ยวเกิดไปไปหาเสียงโรงพยาบาลไอ้พรรคการเมืองนี่อย่าไปนะเขาไม่ให้ไปนะ
มีกระแสออกมาว่าภูมิใจไทยเนี่ยไม่ได้หาเสียงในพื้นที่ของกทมแล้ว คุณชูวิทย์มองยังไง
มันฝันน่ะดิมันฝันน่ะดิฝันว่าอะไร
คือไม่ได้หาเสียงแล้วครับเพราะว่าไปไม่รอดดูแล้วไปไม่รอด
ฝัน คือฝันไปไกลคือเข้าใจคือฝันจะ ตตอกเข็มฝันจะโน่นนี่ฝันแบบผู้รับเหมาอะนะครับคือมันลืมไปเลยจะบอกให้เพราะว่าเจอทีเด็ดผมเนี่ยอาทิตย์สุดท้ายเนี่ย ไปใช้ที่อื่นดีกว่านะ นะกรุงเทพศูนย์เปล่า กรุงเทพเนี่ยสามพันก็ไม่มีใครเอาหรอกครับ เพราะฉะนั้น เออถ่ายไปเลย ให้ถ่ายให้ถ่ายถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายเลยถ่ายเลย ดังนั้น เอาเถอะมันเป็นการต่อสู้ทางการเมืองผมไม่ว่าหรอกครับผมไม่ว่าพรรคใดพรรคหนึ่งนี่จะหาว่าผมเนี่ยมีไบแอสอคติแต่ที่ผมต่อสู้มันตรงนี้ส่วนไอ้การที่จ่ายมันจ่ายกันทุกพรรคแหละผมจะทยอยเอาหลักฐานมาให้เอางั้นละกันขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณครับ